สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship อี พี ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ ใกล้จะถึง สองร้อย แล้วทุกคนเร็วมาก อ่ะ ก็นะ มา เค้กจะสับให้นะคะ ตัดออกมาครึ่งนึง แล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวเหมือนเดิมนะคะ อืม ดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เรื่องราวจะเป็นประมาณไหนนะ โอเค เขาเป็นคนที่ไว้ใจคนยากนะคะ มีปัญหาเรื่อง trust issue คนคนนี้แบบมีปัญหาเรื่องนี้ ไว้ใจคนยากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อใจใครนอกจากตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวหรือเรื่องงานนะคะ ในขณะที่ตัวคุณนะคุณมองหาคนที่จริงใจ แล้วก็อยากจะจริงจัง แต่หายากเหลือเกินในชีวิตนี้ อะไรประมาณนี้ โอเค เครู้สึกว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่า Four of Cups เหรอ ไหนดูสิ เขาก็ไม่ได้เจ้าชู้นี่ เขาไม่ได้เจ้าชู้นะ แล้วก็เค้กไม่คิดว่าเขาจะมีคนอื่น แต่ Seven of Swords เนี่ยอาจจะหมายความว่าในอดีตเขาเคยถูกใครหักหลังมานะคะ มันก็เลยส่งผลให้ตัวเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่อง trust issue นะคะ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเชื่อใจหรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เวลาที่ใครเข้ามาคุยกับเขาเนี่ย เขาจะแค่ แค่คีปไว้เป็นเพื่อนน่ะ เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิท คุยแค่นั้นแต่ไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์เพราะว่ากลัว กลัวเจ็บอีก กลัวโดนหักหลังอีก ไว้ใจแล้วก็จะโดนหักหลังอะไรเงี้ยเลยไม่กล้า ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เครู้สึกว่าท่านเนี่ย เป็นการที่คุณรอเจอใครสักคนหนึ่งมาตลอด เราไม่เคยเจอ จนได้มารู้จักกับเขาเนี่ย คุณก็เหมือนกับรอว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดใจนั่นเอง รอเมื่อไหร่ที่ รอว่าเมื่อไหร่ที่เราสองคนจะได้เริ่มต้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตัวเขาอ่ะแสดงออกให้คุณรู้นะว่าเออเขาชอบทำนั่นทำนี่นะ เขาเป็นคนบ้างานนะ มีเป้าหมายในชีวิตนะ อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณก็คือมีคำถามในใจว่า เออ ก็รู้แล้วแหละว่ามีเป้าหมายนั่นนี่อ่ะ แต่เคยมีเป้าหมายในเรื่องของความรักบ้างไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เอ๊ะ ในชีวิตนี้เธอเคยคิดอยากจะแต่งงานหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือคุณน่ะก็คิดว่า เออ แล้วเขาจะมองแต่เรื่องอื่นหรอ ไม่มองความรักเลยหรอ อะไรอย่างเงี้ย เขามองความรักอ่ะ เขาก็รอโอกาสที่จะเจอคนดีๆอยู่ คนที่เข้ามาแล้วจะทำให้เชื่อใจ เข้ามาแล้วจะไม่หักหลัง ไม่ทำให้เสียใจ เครู้สึกว่าพอมีจังหวะเหมาะๆ คุณจะบอกเขานะ เคไม่รู้คุณบอกรักเขาไปหรือยัง แต่ตามไพ่เนี่ย คุณจะบอกรักเขาว่าคุณรู้สึกดีๆ คุณรักเขานะ ให้โอกาสคุณได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย อืม เครู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจ นอกจากมีความกลัวแล้วยังไม่มั่นใจอีก ในเชิงที่ว่าเขาอาจจะบอกคุณว่า เออ ขอบคุณนะ ที่แบบรู้สึกดีๆกับเขา แต่เขารู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบ แบบที่คุณคิดอะ ภาพในนิสัยเขาจริงๆ มันไม่ได้เป็นแบบภาพที่คุณวาดไว้ ถ้าคุณคบกับเขาคุณอาจจะเบื่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วการที่เขาปฏิเสธคุณอะ มันเป็นเพราะเขาคิดแทนคุณว่า เฮ้ย ถ้าคบกันน่ะ สุดท้ายก็จะเลิกเพราะว่าเขาไม่ใช่สเปคคุณจริงๆ อะไรประมาณเนี้ย ในขณะที่คุณก็คือร้องไห้เสียใจเลยอะ เนี่ยน้ำตาไหลแบบนี้เลยนะคะว่า ทำไมเขาถึง ไม่ยอมเปิดใจ ไม่ยอมแบบให้โอกาสตัวเขาเอง หรือให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม คุณก็เสียใจก็แน่นอนแหละ คุณรักเขาแล้วถ้าเขา ถ้าเขาปฏิเสธแบบเนียนๆนิ่งๆ หรืออยู่ดีๆเงียบไปเนี่ย ปฏิเสธแบบไม่บอกจริงๆ เขาอาจจะไม่เคยบอกคุณนะว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธ แต่หนึ่งในเหตุผลคือหนึ่ง แฟนเก่าเขาทำไว้เยอะนะคะ หรือว่าตัวเขาเองอ่ะเคยเจ็บมาเยอะ แล้วก็สอง ตัวเขาคิดว่าเขาอ่ะ ไม่ ไม่ได้น่าสนใจมากพอที่จะคบกับคุณไปได้ตลอด แล้วคุณจะไม่เบื่อเขาอ่ะ เขากลัวคุณเบื่อเขา นะคะ แล้วก็ตัวคุณน่ะ ชัดเจนนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วก็เครู้สึกว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้ในชีวิตคุณน่ะ เวลาคุณจะเลือกอะไรรักใครชอบใครคุณก็จะชัดเจน ถ้าไม่เอาคือไม่เอาเลย แต่ถ้ารักก็คือรักอย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้นนะเครู้สึกว่ามันจะมีจุดหนึ่งช่วงหนึ่งที่อ่ะเขาไม่ได้คุยกับคุณเนาะ จริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากคุยนะ อยากคุย แต่เขาเลือกที่จะเงียบเป็นการตอบคำถามที่ว่า ที่ที่คุณแบบคุณบอกรักเขาแล้วเฮ้ยเราเป็นอะไรกันหรืออะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากพูด สิ่งที่เขารู้สึกในเชิงที่ว่า เขากลัวคุณเบื่อเขานั่นนี่คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดอะไรเงี้ย เออ มันเป็นความรู้สึกของเขาเองอะค่ะ เขาก็เลยไม่พูดแล้วเลือกเงียบแทน คุณก็จะเหมือนกับ take it ว่าโอเคการเงียบของเขามันคือการปฏิเสธแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย อืม ตัวเขาอะยังไม่เข้มแข็งมากพอ ยังไม่ได้ปลดปล่อยตัวเองจากอดีตนะคะ อดีตจากที่เค้กบอกว่าคนรักเก่าเขาทำอะไรไว้อะ เออ นั่นแหละ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คนเนี้ย ก็ยังไม่อยากจะเปิดใจให้ใคร เพราะยังเสียใจอยู่ แล้วก็ไม่อยากจะมี passion อะไรกับใครแล้ว เพราะว่าการร้องไห้เสียใจมันเหนื่อย เนี่ย ความรู้สึกเขาจริงๆอ่ะ คือเขาอยากเปิดใจนะ แล้วเขาก็อยากรัก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ มีค่าสำหรับเขาอะค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่จริงใจกับเขามากๆ แล้วเครู้สึกว่ามันอาจจะกินเวลาสักช่วงหนึ่งนะ กว่าที่เขาจะมาคิดได้แล้วมาแบบ เอาวะ ลองเปิดใจสักหน่อยก็ได้ เพราะตัวคุณเองก็พิสูจน์ให้เขาเห็นนะว่าคุณจริงใจ จริงจัง แล้วก็มีเขาคนเดียว ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่น่าเชื่อใจอะค่ะ อืม เนี่ย เขามีปัญหานะในเรื่องของไม่มั่นใจในตัวเอง ในเชิงที่ว่า ไม่มั่นใจว่าแฟน คือถ้าเป็นคุณเนี่ยตกลงคบกันเนี่ย เขาจะไม่มั่นใจว่าคุณจะรักเขาได้จริงๆไหม ในขณะที่คุณเองก็รู้สึกเหมือนกันว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนในสเปคเขาจริงๆ หรือคุณจะ จะเปลี่ยนตัวเองหรือพัฒนาเป็นคนที่เขาชอบไม่ได้อะไรเงี้ย ต่างคนต่างเป็นกระจกให้กันและกันในจุดจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งถามว่าจะเลิกลากันไปเลยไหม ตัดขาดกันไหม ไม่ เพราะเขาเนี่ยผูกพันกับคุณมาก เขารู้สึกชอบคุณแบบที่ถ้าเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับคุณน่ะ มันเทียบกันไม่ได้เลย ความจริงใจอะค่ะ ที่มีอะมันเทียบกันไม่ได้ แต่คราวเนี้ย เวลามีอะไรเนี่ย คือเค้กอ่านให้ฟังคุณก็จะรู้ใช่ไหมว่าเขาคิดอะไร แต่ในความเป็นจริงคุณไม่ได้รู้ไงว่าเขาคิดอะไร มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดกับการที่รอแบบที่ฉันต้องรอถึงเมื่อไหร่หรอ แล้วเมื่อไหร่เธอถึงจะเหมือนกับพร้อมจริงๆสักที แล้วบางวันเธอก็ทำเหมือนต้องการฉัน บางวันเธอก็ไม่ต้องการฉัน มันคืออะไรอย่างเงี้ย เออ คุณก็เลยรู้สึกเจ็บปวดนั่นเองนะคะ ตัวเขาอะ ทั้งจะก้าว ก้าวเดินหน้า แล้วก็ทั้งจะก้าวถอยหลัง ระหว่างกับ กับคุณน่ะนะ ความหมายคือ ไออยากรักก็อยากรักแหละ เพราะมันรู้สึก แต่สมองก็บอกว่า เฮ้ย ถ้ารักแล้วเจ็บแบบเมื่อก่อนน่ะ ไม่ได้นะ เสียศักดิ์ศรีนะ เสียใจนะ เออ เขาก็เหมือน เขาก็เลยจะไปไปกลับกลับกับคุณจนคุณรู้สึกว่า ถ้าจะมาทำแบบเนี้ย เป็นแค่เพื่อนกันดีกว่า หรือไม่ต้องเป็นอะไรกันเลย เพราะคุณรู้สึกคุณไม่โอเคนะคะ ยิ่งเวลานานวันนานวันเข้าคุณยิ่งร้องไห้ ยิ่งเสียใจ ยิ่งรู้สึกว่า ถ้าความสัมพันธ์มันดีจริงๆอ่ะ มันต้องดีดิ มันต้องไม่ toxic ไม่ร้องไห้เสียใจแบบนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าคุณแสดงออกชัดเจนว่า เออ เหมือนที่เคพูดไปเมื่อกี้ว่า ถ้าเป็นอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นอะไรกันเลย ประมาณเนี้ย เขาจะเงียบเลยนะ คือเขาจะถอยเลย เขาจะเงียบนะคะ เหมือนเขาเคารพการตัดสินใจของคุณน่ะ ในขณะที่ตัวคุณก็คือรู้สึกว่า โอเค ถ้าคุณได้พูดออกไปแบบนั้นน่ะ อย่างที่เค้กบอกไปตอนแรกเลยว่า ถ้าคุณ คุณชอบหรือคุณจริงใจเนี่ย คุณก็จะเต็มที่เนาะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า โอเค ต้องตัดใจแล้ว รู้สึกว่าไม่ละ พอ อย่างเงี้ย คุณก็จะถอยเลย ต่างคนต่างคล้ายๆกับ withdraw ค่ะ ก็คือไม่คุยกัน คราวนี้แหละ ความจริงแล้วค่ะเนี้ย เขาจะทบทวนตัวเองจริงจังมากว่า ที่ผ่านมาคุณทำอะไรที่เหมือนกับแฟนเก่าเขาไหม หรือทำอะไรเหมือนกับคนในอดีตเขาหรือเปล่า ที่จะทำให้ ให้ตัวเขารู้สึกว่าเขาจะถูกทำร้ายอีกในเรื่องของหัวใจ คำตอบคือไม่ พอคำตอบคือไม่เนี่ย นี่ไงคำตอบคือไม่ พอคำตอบคือไม่อะ เขาจะกลับมาหาคุณแบบที่โอเคพร้อมแล้วนะ เป็นแฟนกันไหม แล้วก็เหมือนนัดทานข้าวมีเรื่องฉลองว่าเฮ้ยมีแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเครู้สึกว่าในความเงียบที่คุณถอยห่างออกไปอะ คุณไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับ คุณก็เดินหน้าต่อกับชีวิตคุณ แต่เมื่อเขากลับมาแล้วเขาแบบ come correct อะ หมายความว่าเขามาแบบที่ถูกต้องทำทุกอย่างให้มันชัดเจน พูดอะไรก็ชัดเจน คุณก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ให้โอกาสสิ ทำไมจะไม่ให้โอกาส ในเมื่อเขาคือคนที่คุณน่ะมองว่าเป็น เป็น เอ่อ คนที่ถูกใจมากที่สุดแล้ว ใน ใน ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ อืม เนี่ย แล้วคนสองคนระหว่างคุณกับเขาเนี่ยก็จะ take it serious หมายความว่าจะตกลงคบกันในแบบที่จริงจังนั่นเองในความสัมพันธ์นี้ แล้วมันก็จะไปต่อในแบบที่มีอะไรคุยกันนะ มีอะไรปรับความเข้าใจนะ เออ มันดีที่เราเริ่มต้นเราหมายถึงคุณกับเขาอะนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์นี้แบบ เริ่มต้นด้วยความจริงใจ ไม่มีใครโกหกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนพัฒนาได้ในแบบ long term relationship หรือว่าพัฒนาได้ไปในระยะยาวนั่นเองนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังวันนี้ไพ่หมดแล้วเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ